สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกับครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เรียนรู้ในเรื่องพิกัดบนโปรแกรม Scratch กันไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะสอนในเรื่องของการทำให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งต่างๆนะคะ ว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรได้บ้าง ในการที่จะทำให้ตัวละครเคลื่อนที่นะคะ ไปติดตามชมกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะนักเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำให้ตัวละครเคลื่อนที่นะคะ ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เริ่มจากเข้าโปรแกรม Scratch นะคะ คำสั่งที่จะทำให้ตัวละครเคลื่อนที่นะคะคำสั่งที่หนึ่งนะคะ ควร ใช้ตัวละครเจ้าตัวสไปร์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว แมวนะคะ คำสั่ง event นะคะ when green flag click นะคะ ก็คือ เมื่อไหร่ที่กดธงเขียวนะคะ ให้ตัวละครเคลื่อนที่คำสั่งที่หนึ่งก็คือคำสั่ง move นะคะ เลือกคำสั่ง move มาวางนะคะ move ten step นะคะ กดดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้จะเห็นว่าเมื่อที่คนกดธงเขียวนะคะ ตัวละครก็จะเคลื่อนที่ไป ten step นะคะ ten step ก็แค่นี้นะคะ ten step ถ้าอยากจะให้ตัวละครเคลื่อนที่ได้กว้างขึ้นนะคะ เราก็เปลี่ยนตัวเลขให้มากขึ้น อย่างเช่น ห้าสิบ step นะคะ กดธงเขียวดูนะคะ อาจจะเห็นว่าตัวละครเคลื่อนที่ได้กว้างขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะให้ตัวละครเคลื่อนที่กว้างขึ้น เราก็เปลี่ยนจำนวนตัวเลขนะคะอ่าให้มากขึ้น อ่าเป็น หนึ่งร้อย step แบบนี้นะคะอ่า นี่คือตัวละคร move สิบ อ่าหนึ่งร้อย step ก็คือ ก้าวไปข้างหน้านะคะ ทีนี้ถ้าอยากจะให้ตัวละครถอยหลังนะคะ เราก็จะใช้คำสั่งก็คือใส่เครื่องหมายลบเข้าไปในจำนวนตัวเลขนะคะ move ลบหนึ่งร้อย step นะคะอ่าตัวละครก็จะเดินถอยหลังนะคะ อันนี้คือตัวละครเดินหน้าถอยหลังเราใช้คำสั่ง move นะคะอ่าอ่าต่อไปนะคะ จะเป็นคำสั่งที่ทำให้ตัวละครเคลื่อนที่เช่นเดียวกันนะคะ แต่เคลื่อนที่แบบไหนนะคะ ไปดูกันนะคะ อ่าเดี๋ยวควรจะเพิ่ม backdrop นะคะ ก็คือเพิ่มฉากหลังอ่าเป็นพิกัด x y นะคะ ให้กับเจ้าตัว นักเรียนจะได้เห็นชัดๆนะคะว่า ตำแหน่งหรือว่าเวลาเราจะให้ตัวละครไป ยังพิกัดใดๆนะคะ อ่า คำสั่งสำหรับการเคลื่อนที่ของตัวละครนะคะ อันที่สองนะคะ when green flag click นะคะ เมื่อไหร่ที่เรากดธงเขียวนะคะ ให้ตัวละคร เคลื่อนที่ไปที่กลุ่ม block motion นะคะ go to x y นะคะ go to x y สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนพิกัดกันไปแล้วนะคะว่า x ก็คือในแนวของเส้นสีส้มก็คือแกน x แล้วก็ y ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะคะ เป็นแกน y พิกัดต่างๆ นักเรียนคงจะจำกันได้นะคะ when green flag click go to x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์ก็คือให้ตัวละครอยู่ตรงกลางนะคะของเวที ทีนี้ถ้าครูออนต้องการให้ตัวละครนะคะ เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งพิกัด x เท่ากับลบหนึ่งร้อย y เท่ากับหนึ่งร้อยก็คือให้เคลื่อนที่ไปยังพิกัดตรงนี้นะคะ อ่าควรจะทำอย่างไรก็คือ เปลี่ยนค่าตัวเลขนะคะ ก็คือเป็น x เท่ากับลบหนึ่งร้อย y เท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ กดธงเขียวดูนะคะ นี่ตัวละครก็จะไปยังตำแหน่ง ที่กำหนดนะคะ อ่า ควรเอาตัวละครกลับมาไว้ตรงกลางนะคะ เปลี่ยนค่าตัวเลขถ้าอยากจะให้มาอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ก็คือค่า x เท่ากับลบ สองร้อย y เท่ากับลบหนึ่งร้อยนะคะ อ่าควรก็เปลี่ยนค่าตัวเลขนะคะ ลบสองร้อย y ลบหนึ่งร้อยนะคะ กดธงเขียว อ่า ตัวละครก็จะ เคลื่อนที่มายังพิกัด x y ที่เรากำหนดไว้นะคะ อันนี้ก็คือคำสั่งที่ทำให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปยังพิกัดที่เราต้องการนะคะ โดยใช้คำสั่ง go to x y นะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็น คำสั่งที่สามนะคะ ที่จะทำให้ตัวละครของเราเคลื่อนที่นะคะ ไปดูกันนะคะว่าเป็นคำสั่งอะไรนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูออนขอเพิ่มตัวละครนะคะ เข้ามาเพื่อให้นักเรียนได้เห็นชัดขึ้นนะคะ อ่า เป็นตัวละคร เอามีแอปเปิลนะคะ เพิ่มไปอีกสัก ลูกบอลนะคะ เพิ่มไปอีกสักอีกหนึ่งตัวหนึ่งก็คือ เป็น แมลงแล้วกันนะคะ ควรเพิ่มตัวละครเข้าไปสามตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ตัวละคร แมวนะคะ เดินไปยังลูกบอลแล้วไปที่แอปเปิลแล้วก็ไปที่แมลงนะคะแล้วเดินกลับมาที่เดิมนะคะดูซิว่า เราจะทำได้อย่างไรใช้คำสั่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจาก กลุ่ม Event นะคะ ธงเขียวคลิกนะคะ คำสั่งที่สามที่จะเอามาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือคำสั่ง glide นะคะคำสั่ง glide คำสั่ง glide G L I D E นะคะ glide ต่อด้วยตัวเลขนะคะ one six ก็คือวินาที two x เท่ากับ พิกัดลบเจ็ด y เท่ากับเก้านะคะซึ่ง เมื่อกดธงเขียวเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าเจ้าตัวละครของเราก็คือเจ้าตัวสไปร์ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ควรกำลังเขียน ให้ตัวละครสไปร์นะคะ สังเกตที่มุมข้างบนนะคะก็คือตอนนี้กำลังเขียนสคริปต์หรือว่าเขียนโปรแกรมให้ตัวละครตัวเนี้ยเจ้าสไปร์เนี่ยเดินไปยังพิกัดที่ต้องการนะคะอ่ะทีนี้ อันนี้ควรใช้วิธีลัดนะคะก็คืออยากจะให้เจ้าตัวสไปร์เนี่ยเดินไปที่ ลูกบอลนะคะอ่ะควรก็ เอาเจ้าตัวสไปร์นะคะ ย้ายมาที่ ลูกบอล วางนะคะ จะ สังเกตว่าคำสั่ง glide ตรงนี้นะคะ พิกัด x เท่ากับ จะเปลี่ยนไปนะคะ x เท่ากับลบหนึ่งร้อยห้าสิบหก y เท่ากับลบเก้าสิบห้านะคะควรเอามา ต่อเลยนะคะ อ่า อ่าตอนนี้เห็นไหมคะ คำสั่งก็คือตัวละครจะ เดินไปที่พิกัด หนึ่ง ก็คือ x เท่ากับลบ เจ็ดแล้วก็ y เท่ากับเก้านะคะแล้วก็เดินมาที่ x เท่ากับลบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก y เท่ากับลบเก้าสิบห้านะคะ เห็นไหมคะ อ่าต่อไปถ้าครูออน เพิ่มเข้าไปอีก อยากให้ตัวละครเดินไปที่ Apple ด้วยนะคะ ควรเปลี่ยนเจ้าแมวไปที่ Apple ค่า glide ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ควรลากค่า glide มาต่อนะคะ เป็น x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด y เท่ากับลบเก้าสิบหกนะคะ ควรกดธงเขียว อ่า จะเห็นว่าเจ้าตัว sprite จะเดินไปที่ x เท่ากับลบเจ็ด y เท่ากับเก้า แล้วมาต่อด้วย x เท่ากับลบนี่นะคะ แล้วก็เดินมาที่ลูกบอลและเดินไปที่ Apple หลังจากนั้นควรอยากจะให้เจ้าตัว sprite เดินไปที่แมลงด้วยนะคะ ค่าพิกัดเอาคำสั่ง glide มาต่ออีกนะคะ เป็น x เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด y เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด นะคะ กดธงเขียวนะคะ อ่า เจ้าแมวก็จะเดินแล้วก็ไปหยุด stop อยู่ที่แมลงนะคะ นะคะ อ่า นี่คือคำสั่ง glide ก็คือให้ตัวละครเคลื่อนที่นะคะ สรุปคำสั่งที่ใช้ในการเคลื่อนที่ที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ ก็คือมีคำสั่ง move นะคะ คำสั่ง go to x y และก็คำสั่ง glide นะคะ อันนี้คือคำสั่งที่ใช้สำหรับให้ตัวละครเคลื่อนที่ ซึ่งสามคำสั่งนี้จะมีลักษณะการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนะคะ คำสั่ง move นะคะ ก็คือตัวละครจะเคลื่อนที่ไปทีละก้าวทีละก้าวนะคะ อ่า ถ้าจะให้ก้าวกว้างก็คือเพิ่มตัวเลขนะคะ ถ้าจะให้ถอยหลังก็คือใส่เครื่องหมายลบนะคะ คำสั่ง go to นะคะ go to นะคะ ก็คือคำสั่งที่เคลื่อนที่แบบ warp นะคะ ก็คือเหมือนกับหายตัวไปเลย หายตัวไปยังตำแหน่งที่กำหนดนะคะ อันนี้ควรกดไปที่ go to x ศูนย์ y ศูนย์ นะคะ มันก็จะ warp แล้วก็โผล่ไปที่ go to x y เท่ากับ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์เลยนะคะ เหมือนกับหายตัวไปได้นะคะ คำสั่งสุดท้ายก็คือคำสั่ง glide คำสั่ง glide ก็คือเป็นคำสั่งที่ค่อยๆเคลื่อนนะคะ มันจะค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ glide one sec to x ศูนย์ y ศูนย์ ก็คือหมายถึงว่าให้เดินไปที่ตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์ ให้เสร็จภายในหนึ่งวินาทีนะคะ ถ้าหากว่าจะให้ตัวละครแมวเดินช้าก็เพิ่มเวลานะคะอ่าอย่างเช่น ห้า วินาที ก็คือเดินไปยังตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์ ให้เสร็จภายในเวลา ห้า วินาทีนะคะ นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของตัวละครโดยการใช้คำสั่ง move go to x y และก็ glide นะคะ ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำให้ตัวละครเคลื่อนที่กันไปแล้วนะคะ ว่าเราใช้คำสั่งอะไรบ้างนะคะ อ่าก็มีคำสั่ง go to xy มีคำสั่ง glide มีคำสั่ง move นะคะ ที่เราได้เรียนกันในวันนี้ หลังจากนี้ให้นักเรียนไปทำกิจกรรมตามลิงก์ที่ครูออนส่งไปให้นะคะ หลังจากนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จนะคะ นักเรียนจะต้อง พิมพ์ชื่อ นามสกุล ของนักเรียนนะคะ อีกครั้งก่อนที่จะกดเซ็นนะคะ ไม่อย่างนั้น คะแนนหรือใบงานของนักเรียนนะคะ จะส่งไม่ถึงครูออนนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ